รูปที่เห็นอยู่นะครับปริ้นด้วยเครื่องปรินเตอร์ธรรมดาหมึกน้ำทั่ว ๆ ไปเลย เครื่องปรินเตอร์ที่ปริ้นขนาด A4 โดยเราจะใช้นะครับ รูปถ่าย 1 รูปแบ่งออกเป็น 4 ส่วนนะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาจะได้ทั้งหมด 4 ใบ 1 2 3 4 จะกลายเป็น A2 นะครับ และก็ปริ้นด้วยสติกเกอร์ Glossy Photo นะครับ จะได้ผิวมันเหมือนปริ้นรูปถ่าย ต้องเลือกตัวแผ่นสติกเกอร์นะครับที่สามารถปริ้นกับเครื่องปรินเตอร์ธรรมดาได้นะครับ พอปริ้นออกมาเสร็จเราก็จะมาแปะกับตัวนี้เลยนะครับฟิวเจอร์บอร์ดเพราะว่าต้องการเอารูปตัวนี้นะครับ ไปโชว์โดนน้ำโดนแดดได้ เราก็ต้อง save หน่อยนะฟิวเจอร์บอร์ดเป็นไซส์ขนาด 122คูณ65เซนติเมตรนะครับ จะได้หลาย ๆ รูปในการทำงานนะครับ ถ้าซื้อไซส์เล็กมามันก็ได้รูปเดียวนะครับ บางทีมันอาจจะไม่พอ อันนี้ก็พอมาตัดแล้วก็ยังพื้นที่เหลือเยอะ ๆ นะครับ ตรงนี้นะครับใช้กระดาษ Glossy Photo ในการปริ้นกับเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วก็มาแปะใส่ฟิวเจอร์บอร์ดเคลือบรูปด้วยสติกเกอร์ใสหลังเหลือง ติดขอบด้วยเทปใสหน้ากว้างนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจวัสดุอุปกรณ์เอาไปทำเองนะครับ เดี๋ยวใส่ที่ตะกร้าด้านล่างไว้ให้นะครับ ใช้เป็นเซตเลย ถ้าใครเอาไปปริ้นเอาไปทำแบบนี้นะครับ เอาไปโชว์ได้เลยนะครับ นี่รูปจะซีดเร็วซีดช้านี่อยู่ที่หมึกที่เราใช้ด้วยนะครับ ว่าเป็นหมึกแบบไหน รูปสวยๆครับ ใครสนใจดูที่ตะกร้าได้เลยครับ